การรอคอยอันแสนยาวนานของแฟนบอลไทยทั้งประเทศกำลังจะหมดลงไป เพราะนี่คือฤกษ์งามยามดีของการลั่นระฆังส่งสัญญาณให้ทุกคนได้ทราบว่า ฟุตบอลไทยกำลังจะกลับมาลงฟาดแข้งกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2022-2023 โดยมีรายการ Daikin Thailand Champions Cup เป็นประเดิม วันนี้เรามาดูกันที่ฝั่ง BG Pathum United ที่แม้ว่าจะต้องอกหักพลาดท่าในศึกไทยลีกซีซั่นที่ผ่านมาในฐานะรองแชมป์ที่มีแต้มตามหลังทัพปราสาทสายฟ้าเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น แต่ความผิดหวังดังกล่าวไม่สามารถหยุดยั้งการเติบโตและความยิ่งใหญ่ของพวกเขาได้ และในฐานะแชมป์เก่ารายการ Daikin Thailand Champions Cup ฤดูกาลก่อน ทัพ BGPU ก็พร้อมแล้วที่จะทำทุกอย่างเพื่อสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์รายการนี้ 2 สมัยติดต่อกันให้ได้ เพื่อเป็นการสร้างความฮึกเหิมให้กับทุกคนในทีมก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเปิดฉากขึ้นหลังจากรายการนี้อีกเพียงแค่1สัปดาห์เท่านั้น การเสียภูผาหินอย่างวิกเตอร์คาโดโซ ชาววัดวิรชาติ จอมทัพทีมชาติไทยที่โยกไปล่าฝันกับเซเรโซโอซาก้าในเจลีก หรือแม้แต่อดีตนักเตะยอดเยี่ยมไทยลีกอย่างสุมัญญาปุริสายนั้น แทบจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทัพเดอะแรบบิทเลยแม้แต่น้อย เมื่อวัดจากชื่อชั้นของนักเตะใหม่ๆไล่มาตั้งแต่เจริญศักดิ์วงกรแนวรุกจรวดดีกรีทีมชาติไทย ที่ว่ากันว่าจะสามารถก้าวมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประเทศนี้ได้ กาซิโอไซ ประการหลังร่างยักษ์ชาวบราซิล ลิโดโคเฮนพ่อมดลูกหนังอิสราเอล เปาโลคอนราโด หัวหอกเลือดแซมบ้าที่เนื้อหอมสุดๆ แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจมาไล่ล่าความสำเร็จไปกับทัพเดอะแรบบิทตบท้ายด้วยพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลซุปเปอร์ดีลแห่งฤดูกาลที่หลายๆคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า BG Pathum United จะกลับมาเป็นแชมป์ได้ด้วยมันสมองและการบัญชาการในแดนกลางของพิธิวัฒน์นั่นเอง แต่ความสนุกของแฟนบอล BG Pathum United ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้น เพราะขุมกำลังที่พวกเขามีอยู่ในทีมนั้นล้วนแต่เป็นนักเตะระดับท็อปของอาเซียนไม่ต่างไปจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยแม้แต่น้อย ไล่มาตั้งแต่ธีรศิลป์แดงดาที่พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าความเยือกเย็นและความเด็ดขาดในกรอบ 18 หลาของเจ้าตัวยังคงอยู่ในตัวของมุ้ยอย่างเต็มเปี่ยม วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ เพลย์เมคเกอร์ดีกรีทีมชาติไทย ดิโอโก ลุยซานโต ตำนานไทยลีกชาวบราซิลที่พร้อมสร้างความแตกต่างภายในเสี้ยววินาที สันติภาพจันง่อม วิงแบ็กระดับท็อปของไทยลีก อันเดรสตูเยส ผู้นำในแนวรับที่การันตีด้วยโทรฟี่แชมป์ไทยลีก 5 สมัย ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์แนวรุกผู้เติมมิติในเกมรุกให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับ2แข้งโควต้าอาเซียนอย่าง2พี่น้องอิรฟานและอิซักฟานดี ตบท้ายด้วยสารัตอยู่เย็น ห้องเครื่องผู้เปรียบเสมือนมันสมองและหัวใจของ BG Pathum United ชุดนี้อย่างแท้จริง
1-0เลยครับตรงนี้โอ้โห
ความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของมาโกโตะเทกุระโมริ ที่ต้องการจะทำให้ BG ปทุมยูไนเต็ดกลับมาเป็นทีมที่ดีที่สุดในประเทศนี้ให้ได้อีกครั้ง คือหนึ่งในความท้าทายที่น่าจะทำให้การลงสนามในศึก Daikin Thailand Champions Cup ครั้งนี้ของ BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นเต็มไปด้วยความจริงจัง เปรียบเสมือนการบิดกุญแจสตาร์ทห้องเครื่องให้กลับมาทำงาน เพื่อเดินหน้าเต็มสูบไปสู่ความสำเร็จในซีซั่นนี้ให้ได้สำหรับศึกฟุตบอล Daikin Thailand Champions Cup 2022 ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดจะลงทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ 6 สิงหาคมนี้ ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา เริ่มคิกออฟตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป แมตช์นี้คอบอลไทยตัวจริงต้องไม่พลาด